สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับเสือหิวกันอีกหนึ่งคลิปแล้วนะคะ วันนี้เรามีเมนูแกงเขียวหวานหมูเด้งมาฝากกัน ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมวิธีการทำนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีคอมเมนต์หรือคำแนะนำอะไรอยากให้เราทำอาหารอะไรสามารถส่งมาได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้แกงเขียวหวานหมูเด้งของเราวัตถุดิบก็มีหัวกะทิ หางกะทิ มะเขือเปราะ มะเขือพวง พริกชี้ฟ้าสีแดง น้ำปลา ใบมะกรูด น้ำตาลปี๊บ โหระพา น้ำพริกแกงเขียวหวานนะคะ วันนี้เราตำเองเพื่อนๆสามารถดูส่วนผสมและวิธีการทำได้ที่สัญลักษณ์ตัวไอมุมบนด้านขวานะคะ หมูเด้งนะคะ วันนี้หมูเด้งเราก็ทำเองเช่นกันเพื่อนๆสามารถดูวิธีการทำได้ที่สัญลักษณ์ตัวไอมุมบนด้านขวานะคะ ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมวิธีการทำนะคะ ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปอาหารดีๆจากเรา เดี๋ยวเรามาทำการเคี่ยวหัวกะทิให้แตกมันก่อนนะคะ ใส่หัวกะทิลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราเคี่ยวหัวกะทิให้แตกมันก่อนนะคะ ขั้นตอนนี้ต้องใจเย็นๆนิดหนึ่งนะคะ คนไปเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้กะทิเราก็เริ่มแตกมันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่พริกแกงลงไปเลยค่ะ พริกแกงที่เราตำเองนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่สองช้อนนะคะ เดี๋ยวเราจะผัดพริกแกงให้หอมเลยค่ะ เราเติมหัวกะทิของเราลงไปได้นะคะ เราเติมหัวกะทิลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเรารอให้หัวกะทิเดือดก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการใส่หมูเด้งลงไปนะคะ ตอนนี้หัวกะทิของเราก็เดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่หมูเด้งที่เราทำไว้ลงไปเลยค่ะ ช้อนตักนะคะ วิธีการทำหมูเด้งนะคะ เพื่อนๆสามารถดูวิธีการทำได้ที่สัญลักษณ์ตัว ไอ มุมบนด้านขวานะคะ หรือเดี๋ยวเราจะใส่รายละเอียดไว้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะ เดี๋ยวพอหมูเด้งสุกนะคะ หมูก็จะลอยตัวขึ้นมานะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่หางกะทิแล้วก็ปรุงรสชาติแล้วก็ใส่ผักกันนะคะ เดี๋ยวเรารอให้หมูเด้งสุกก่อนนะคะ นี่ค่ะ ค่ะ ตอนนี้หมูเด้งเราก็สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราใส่ในส่วนที่เป็นหางกะทิลงไปเลยนะคะ เดี๋ยวเรารอให้ทุกอย่างเดือดก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยปรุงรสชาติกันค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาปรุงรสชาติกันเลยนะคะ น้ำปลาค่ะ น้ำปลาเราใส่ไปสี่ช้อนนะคะ น้ำตาลปี๊บค่ะ เราใส่ไปหนึ่งช้อนก่อนนะคะ เพื่อนๆชิมรสชาติได้ตามชอบเลยนะคะ แกงเขียวหวานของเราจะมีรสชาติเค็มหวานนะคะ เพื่อนๆก็ชิมรสชาติได้ตามชอบเลยนะคะ ใบมะกรูดค่ะ เดี๋ยวเราจะฉีกใบมะกรูดนะคะ ลงไป เพื่อเพิ่มกลิ่นหอมนะคะ เพื่อนๆชิมรสชาติได้ตามชอบเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะใส่มะเขือพวงลงไปค่ะ มะเขือเปราะตอนหั่นนะคะ เราเอาแช่ในน้ำเกลือด้วยนะคะ มะเขือจะได้ไม่ดำ ใส่ลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเรารอให้มะเขือสุกค่อยใส่ใบโหระพาแล้วก็พริกชี้ฟ้าลงไปนะคะค่ะ ตอนนี้แกงเขียวหวานของเราก็สุกดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่พริกชี้ฟ้าลงไปค่ะ โหระพาค่ะ ปิดแก๊สได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แกงเขียวหวานหมูเด้งของเรานะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่วันนี้เสือหิวนำมาฝากกันนะคะ ก็ถ้าหากเพื่อนๆมีคอมเมนต์หรือคำแนะนำอะไรอยากให้เราทำอาหารอะไรสามารถส่งมาได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะสำหรับวัตถุดิบนะคะ และวิธีการตำน้ำพริกแกง แล้วก็การทำหมูเด้งนะคะ เราจะเอาลงไว้ให้ที่ท้ายคลิปนะคะ แล้วก็ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปอาหารดีๆจากเราสำหรับวันนี้เสือหิวต้องขอขอบคุณมากแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ